หมายสูงค่ะ เทศบาลนครเมืองเจียงใหม่ เหตุการณ์ห่มจ้อมกูภาคส่วน ลงปื้นตีกดแจดหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ในกาดเมืองใหม่และปื้นตีหิมจำกาด ในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีใน ย้อนให้ปอก้าแม่ก้าและคนเหตุการณ์ในกาดเมืองใหม่ตั้งเจงเข้ารับการกดแจดด้วยเจอโควิด กดทับด้วยลอง ATK ตีจุดตรวจ มีอยู่จ้อมหิมหอบกาดเมืองใหม่นะคะ และย้อนพร้อมโฮมมือ ปอก้าแม่ก้าและก้นเหตุการณ์ ในกาดเมืองใหม่กูก็ย้อนฮือแหนบัตรตรวจ ATK สีชมพูตีเทศบาลออกปันในการกดทับออกใน หรือเอกสารที่ยืนยันว่ายามเป็นคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตีมีห้องยามป่นมาอ่ำเกินสามเหลิน คือปันเจ้าหน้าที่กูลอก ตอนตาทางเทศบาลเตไลทิ้งปันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กาดเมืองใหม่และพื้นที่หิมจำกัดในคา จึงหนังนั้นแล ทางเทศบาลนครเจียงใหม่ มีทางหันถึงป้ายอยู่หลี ตอนตาตีน้องตั้งเจงเส ไหลมาหมอกลาดปันคาหมายสูงคา
เจ้า อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะเจ้าอาจารย์รุ่งเจริญนะเจ้า มันบอกว่าซื้อแล้วรวยนะเจ้าวันนี้ท่านรองกับมีโอกาสนะเจ้ามาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องนะเจ้า เป็นตัวอย่างที่ดีบัตรสีชมพูสำหรับวันนี้นะเจ้า ATK ได้ได้แห่งสามวันนะเจ้าสามวันทำมาตรวจกันทำไมนะเจ้าเราด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะท่านจะต้องมีบัตรสีชมพูนะคะ วันนี้บัตรสีชมพู บัตรสีชมพูจะบ่งบอกถึงว่าท่านไปตรวจ ATK เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ